มาต่อกันครับผมตอนนี้ต้องทำเวลาแข่งกับฝนนะฮะฝนลงแล้วฝั่งโน้นมาแล้วฮะ เราก็รีบทำเวลาครับ จะเจอตัวปลาไหม ถ้าเจอตัวปลาก็ คงต้อง เร่งรีบนะฮะ ไป มา นะ มา ปึ๊บ ไอ้ ยังนะฮะยังใจเย็น มีฝนมาเป็นตัวแปรนี่พาผม เร่งรีบไปหมดเลย ไม่เจอนะ ขยับไปหน่อยนะ หาตรงที่มีหญ้าเยอะๆหน่อย โอ้โหไม่เจอ โอเคเดี๋ยวผมพอสก่อนถ้าเจอตัวปลาได้ถ่าย เดี๋ยวจะเสียเวลาคนดู ต่อเลยนะครับ พอดีเดินเคลื่อนที่มานิดนึง ลูกปลากิม กิมนะดกปลากิมแล้ว ตรงนี้ไม่น่ามี ไปอยู่พงหญ้า นิดนึง ลักษณะน้ำมันสูงดีฮะ ไม่เจอเลยนะ แปลกดิ มา ป้าจ๋าไปไหนกันหมด มาแล้วฮะโอ้โหสองตัว คู่เลยนะฮะตัวผู้ทั้งคู่ฮะ ชัดเจนฮะแดงๆเห็นไหมเอ่ย สุดยอด นะครับ ขออนุญาตใส่ถุงแล้วกันนะ โอ้โหกว่าจะได้ตัว รอไปกี่นาที สวยงามฮะ ใส่ถุงก่อนนะ บทจะได้คู่เลยนะฮะ มันเร่งรีบด้วยฝนนะ พาเราไม่มีสมาธิจริง หนึ่งละ สักครู่นะฮะสักครู่ฮะกำลังแพ็คปลาอยู่นะใจเย็นๆ มองเห็นไหมเอ่ยโทษทีนะฮะไม่มีที่วางจริง โอ้เยอะไป บทจะได้คู่เลยนะ อยากบอกว่าลายกระโดงแบบ เต็มดีจังฮะ ลายกระโดงเขาเต็มมากแน่นมากเลย ผมอยู่ที่บ้านสร้างปราจีนบุรีนะฮะ มาดูคู่นี้ฮะโอ้ สดๆร้อนๆ ดูฮะดูลายกระโดง โอ้ฝนลงแล้ว นี่ฮะ พอจะมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเปิดไฟ อ่ะ ผมมองตรงนี้แบบสุดยอดนะฮะลาย เครื่องไม่มีปัญหาเดี๋ยวไป หมักไปรักษาแผลได้ฮะ นี่จะชอบตัวนี้ตัวซ้ายเนี่ยครับตัวที่สองลายกระโดงแน่นมาก โอเคฮะหาต่อครับ โอ้ กว่าจะได้ ไปฮะ จะได้อีกไหมเนาะ ปลาจ๋าเข้าเร็ว ปลาเร็วเร็วเข้ามา สนุกดีฮะเวลาได้เห็นตัวปลานะ มันมีความสุขดีฮะ เวลาปลาเข้าตะกร้าเข้าบุ้งกี่เนี่ยมันโอ้โห นาทีมัน เนี่ยฮะมาอีกแล้วตัวผู้ฮะ มาอีกแล้วครับ โอ้โห ได้เรื่อยๆฮะ เนี่ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง ยังไม่เจอตัวเมียเจอแต่ตัวผู้นะ นานๆมาทีฮะบ้านสร้าง มาเร็ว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  โอ้โหลายกระโดง มารอบนี้ไม่ผิดหวังนะลายกระโดงแน่นมากยังไม่เจอลายกระโดงแบบติดแดงเลยนะ ฝนตกฮะ โอเคมาดูฮะตัวนี้ เพิ่งสดๆร้อนๆ เห็นไหมครับ มองไม่เห็นใช่ไหม โอ้ สวยงามฮะ ดูลายกระโดง ว้าวนะโอเคเดี๋ยวหาต่อฮะ ฝนมาฮะ ฝนลง โอเคหาต่อไป ผมอยู่ตรงนี้ได้ 3-4 ตัวแล้วนะเนี่ย มันอยู่ริมๆฮะพออยู่เราไล่จากริมๆมันก็จะหนีเข้ามา ผมไม่เซียนนะแต่ก็ใช้การเรียนรู้เอาเนาะ นี่น่าจะหมดละ ติดพื้นเกินไป ตรงนี้เป็นบัว โอ้ไม่ลึกนะเดินได้นึกว่าลึกนะ โอ้ยังตื้นอยู่เลย จับโทรศัพท์ดีๆ ทางนู้นน่าจะถอดใจหรือเปล่า กลับมาริมตลิ่งริมตลิ่งกันดีกว่า ริมตลิ่งมันน่าลุ้นกว่า ปลามันเข้า ฮึบ เจอนะ หาให้ดูอีกสักตัวเนาะ เดี๋ยวได้ทำการจบคลิปตรงนี้นะครับ จะเจอหรือเปล่านั่นแหละ ปัญหา อ้าวเข้ามาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเข้าเลย นะครับ หางแดงมาเลยนะเห็นไหมเอ่ยเห็นกันไหมเอ่ยนะ โอเคมาฮะผมค่อยๆยกนะ ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ โอเคเนี่ย ว้าว สุดยอดนะฮะลายกระโดงโอ้โหชายน้ำ โอ้แดงมากฮะ มองเห็นไหมเอ่ย อยู่ ยังอยู่ฮะยังอยู่ สะท้อน เนี่ยเห็นชายน้ำไหมฮะ โอ้ ไปฮะขึ้นแล้ว ว้าว ในตัวนะฮะ ขอว่างฮะ เนี่ย ปึ๊บ ฮะ ถ่ายทีถ่ายทีถ่ายภาพนิ่งนะ ลง Facebook โอเคฮะเดี๋ยวใส่ถุงก่อน เดี๋ยวเขาจะหนีลงพื้น โอเค ผมตื่นเต้นมากฮะทำอะไรไม่ถูกเลย โอเคเดี๋ยว ก็คงจบคลิปนี้ไว้กับตัวนี้นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็จะหาต่อไปเรื่อยๆนะ สองมือจะได้ถนัดด้วย ครับบุ้งกี่มันหนักจริงฮะ ปึ๊บ โอ้ มาครั้งนี้ไม่ เสียเที่ยวฮะ อ้าวแล้วเขาไปไหนอ่ะโอ้ย มือไม้สั่นไปหมดฮะ <laughs> ไม่ได้ช้อนปลานาน โอเคนะฮะ นี่มาดูกัน โฟกัสไหมเอ่ย เห็นกันไหมฮะ ลูกช้อนนะฮะนี่คือลูกช้อนแก้มแดงนะบ้านสร้างปราจีนบุรี ลายกระโดงแน่นมาก ตะเกียบเท่าเลยนะฮะ ไม่หักไม่งอ สุดยอดครับ โอเค ผมก็คงต้องจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ นี่ผมได้ตัวผู้มา5ตัวแล้ว นะครับ ก็ เป็นครั้งแรกในรอบตั้งแต่ ไปช้อนที่ มหาชัยนะฮะ ช่วงเดือนตุลา โอ้โหเกินครึ่งปีแล้วผมไม่ได้ออกทริปเลยตอนนี้ก็มาทำให้หายคิดถึงนะฮะ กับแหล่งนี้นะฮะที่บ้านสร้างปราจีนบุรี โอเคเดี๋ยวผมหาไปเรื่อยๆก็ขอบคุณทุกท่านนะที่กดเข้ามาชมนะครับผมขอบคุณที่คิดถึงกันขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ